พี่ทำไมเสื้อมันเล็กตัวเองเทพยาช้างทำงาน ไปต่อว่าอยู่ได้เสื้อเล็กเสื้อเล็กไม่ใช่หรอกครับออกนอกเรื่อง ตอนนี้นะครับเรามีสบู่ล้างหน้าแล้วเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับเราเปิดตัวอีกตัวหนึ่งคือโฟมล้างหน้า นะครับก็จะมีตัวล้างนะครับสองตัวหลังจากที่ล้างเสร็จ ผมเอง โดยอาชีพเดิมก็คือสอนนักเรียนก็มักจะเลิกคิ้วหน้าผากของผมก็เลยกลายเป็นร่องน้ำเจ้าพระยาเรือเดินผสมตีคู่กันได้สองลำผมเอาซีรั่มผสมตอนนี้มันตื้นขึ้นมาเยอะแต่ยอมรับจะมีอยู่ครับเพราะผมอายุยี่สิบสองกว่าแล้วครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบริ้วรอยดูได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยตีเดี่ยวตีกาพยานนกแร้งนกกระจิบนกกระจาบนกกระจอกเทศดูได้เลยกับเพื่อนคนเดียวถึงผมมีน้อยมากครับนี่ครับตัวนี้ซีรั่มช่วยได้ นะครับใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นครับ หลังจากนั้นครับเซลล์ผิวของเราจะมีการปรับเปลี่ยนเซลล์ทุกๆที่แปดวันครับตรงกับรอบเดือนผู้หญิงสารอาหารที่เข้าไปบำรุงเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญเจ้าของโรงงานครับแต่ผมจะพูดในเรื่องของโมเลกุลขนาดเล็กที่เราเรียกว่านาโนครีมบำรุงกลางคืน night cream ใครที่มีเครื่องสำอางโรงงานรายได้แสงนีออนนะครับเกิดฝ้าระแดงเพดานแน่นอนครับตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับนี่คือ night cream ตื่นเช้าขึ้นมาครับใช้สบู่ล้างหน้าหรือโฟมตามด้วย ซีรั่มตามด้วย day cream แล้วก็ตามด้วยกันแดดซึ่งกันแดดของเรามี เอส พี เอฟ หกสิบด้วยนะครับ และใครที่มีปัญหานะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นช่วงที่อยู่วัยรุ่นนะครับมีปัญหาเรื่องสิวแล้วตอนนี้มันทิ้งหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมพระจันทร์อยู่นะครับเรามีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว ดี เอ็น เอ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ลบรอยอะไรได้เยอะมากนะครับโอเคนะรายละเอียดนะครับมาฟังจากผู้เชี่ยวชาญตอนนี้ในกลุ่มเครื่องสำอางเรากำลังทยอยเข้ามานะครับจากตอนนี้วันสองวันนี้ผมเปิดตัวอีกสามสี่ตัวนะครับตัวโทนเนอร์ตัวเช็ดทำความสะอาดตัวครีมน้ำนมตัว ก็เรียกว่า eye cream ตัวใต้ตาอะไรแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ตัวแป้งครับพวกเราต้องซื้อนะครับทุกวันนี้เราซื้อที่ไหน ซื้อตามหน้าตามบูธ ใช้ดีใช้ต่อใช้ไม่ดีเปลี่ยนยี่ห้อยิ่งซื้อยิ่งจนใช่ไหม เปลี่ยนที่ซื้อสินค้าครับมาซื้อของเราไปใช้ดูใช้ดีไหมคุ้มไหมไม่ดีไม่คุ้มเลิกโยนทิ้งครับ